ກົດອອກແວ່ນ. ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານເດີຄັບ. ມື້ນີ້ອັບເດດອາການນ້ອງນ້ຳອີກລອບໜຶ່ງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ໄດ້ມາໂຮງພະຍາບານໄລ່ຂີງ ມາກ່ອນກຳນົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກ່ອນກຳນົດ. ທຳມະດາບ່າວໄກ່ຊິມາວັນທີ 5 ໝໍນັດຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 5 ນີ້ເກີດອາການຜິດປົກກະຕິຂອງດວງຕາຂອງນ້ອງນ້ຳເນາະ. ດວງຕາຂອງນ້ອງນ້ຳຊິເປັນອາການຕາແດງ ແລ້ວກໍປວດຕາຢ່າງຮຸນແຮງ ແລ້ວກໍນ້ຳຕາໄຫຼ. ບ່າວໄກ່ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈພາລູກມາຫາໝໍ ເປັນຫວ່າງເຊົ້ານີ້ເນາະ. ແມ່ນ ເປັນຫວ່າງເຊົ້ານີ້ ອາການ
ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນຫຍັງ.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຊິໄປເຂົ້າໄປປຶກສາແພດຫາໝໍ. ຕອນນີ້ບ່າວໄກ່ກໍຊິຮອດໂຮງພະຍາບານເມດຕາປະຊາລັດວັດໄລ່ຂີງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
ເວົ້າຜິດ ເວົ້າຜິດ ໂຮງບານເມດຕາປະຊາລັດວັດໄລ່ຂີງ.
ດຽວບ່າວໄກ່ຊິພາລູກເຂົ້າໄປຂ້າງໃນກ່ອນ ຊິໄປສອບຖາມພະຍາບານເພິ່ນຢູ່ໃນວ່າມາກ່ອນກຳນົດ ບ່າວໄກ່ຈະຕ້ອງເດີນເອກະສານຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຕາມບ່າວໄກ່ໄປເລີຍຄັບ. ໄປ ຕອນນີ້ບ່າວໄກ່ກັບລູກຊາຍກໍມາຮອດໂຮງພະຍາບານວັດໄລ່ຂີງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຄານນີ້ແຫຼະ ອາຄານທາງໜ້າ ບ່າວໄກ່ຊິໄປກັບລູກຊາຍ. ມື້ນີ້ເກີດອາການຜິດປົກກະຕິຂອງດວງຕາຂອງນ້ອງນ້ຳເນາະ ເພາະວ່າປົກກະຕິແລ້ວໝໍນັດວັນທີ 5 ເນາະ ວັນທີ 5 ບ່າວໄກ່ກໍຕ້ອງມາກ່ອນກຳນົດອີກລອບໜຶ່ງ. ໄກ່ມາກ່ອນກຳນົດເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງນ້ຳເພິ່ນເຈັບຕາ ຕາເພິ່ນແດງແຮງ ກໍເລີຍຊິມາຖາມອາການວ່າເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ເກີດຈາກສາເຫດຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ນ້ອງນ້ຳກຳລັງຍ່າງໄປ. ດຽວເຂົ້າໄປໃນຕົວອາຄານ ບ່າວໄກ່ຊິໄປສອບຖາມເບິ່ງວ່າເຮົາມາກ່ອນກຳນົດ ປົກກະຕິແລ້ວໝໍນັດກໍວັນທີ 5 ວັນທີ 5 ວັນທີ 5 ຕຸລາ ໄກ່ມາກ່ອນກຳນົດເດີມື້ນີ້ເດີ. ໄປ ຍ່າງ ຍ່າງ.
ພີ້ ทางพี้ โอ้ โรงพยาบาลนี่มาหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
มันจะสั่น 10 เนาะ
โอ้ ย่างไปทางพุ้น ทางเข้าอยู่ทางพุ้น ไป ไป พี้ พี้ ทางพี้ ทางพี้ เดี๋ยวเข้าไปถามหมอเพิ่นก่อน มาสายเติบบัดนี้ เพื่อสิเคลียร์งานแล้ว
10 โมง
ประมาณ 10 โมงแล้วตอนนี้ ไปเลย อาการตาแดง แล้วก็ปวดตาอย่างรุนแรงเนาะ เป็นข้างขวา มันเป็นข้างขวา มาฮอดหน้าโรงพยาบาล ทางเข้าเนาะ นี่โรงพยาบาล มาฮอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วสิมาวันที่ 5 มาก่อนกำหนด มาเพิ่นเดินไปแล้วพี่น้อง เข้าโรงพยาบาล ทางนี้เนาะ มาทางใน กลับไปพุ้น เดี๋ยวบ่าวไก่ถ่ายบ่ได้เด้อ อยู่ทางในครับ เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวบ่าวไก่สิมาบอกอาการของน้องน้ำ เอาพี่น้องเอ๋ย หลังจากน้องน้ำกับพ่อได้เข้าไปหาหมอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาก่อนนัด ถือว่าอาการดวงตาน้องน้ำเพิ่นติดเชื้อ ติดเชื้อมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง แล้วก็บ่าวไก่ก็เลยพาลูกมาหาหมอก่อนเวลานัด ปกติเวลานัดก็วันที่ 5 ตุลาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ก็เกิดอาการน้องตาแดง แล้วก็น้ำตาไหล แล้วก็ปวดตา บ่าวไก่ก็เลยพามาหาหมออยู่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบกับแพทย์ หมอก็อธิบายให้ฟังว่าเกิดจากอาการตาของน้องติดเชื้อเนาะ ตาของน้องติดเชื้อ หรือว่าอักเสบนิดหน่อย อาการบ่ดีขึ้นแล้วเพิ่นก็นัดใหม่ เพิ่นก็นัดวันที่ 5 คือเก่าแหละพี่น้อง เดี๋ยววันที่ 5 บ่าวไก่กับน้องน้ำก็มาคือเก่า เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ยังปวดตาอยู่คือเก่าเนาะ
บ่ได้ปวดปานใดเลย
บ่ได้ปวดปานใด อาการตาแดง ตกใจบ่เช้านี้ ตกใจบ่
ตกใจ ออกไปยังแหวง
ออกไปส่องกระจกเบิ่ง แล้วก็เป็นไดบัดนี้
เห็นมันแดง
เห็นมันแดง
แล้วก็ลุกมานอนใหม่
แล้วก็ลุกมานอนใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่แหละอาการของน้องน้ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอาการของน้องน้ำเป็นจั่งใด หรือว่าอาการคืบหน้าไปถึงใด เดี๋ยวบ่าวไก่สิอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ก็เอามาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อาการของน้องน้ำก็ผิดปกติ บอกแล้วผิดปกติเนาะพี่น้อง อาการตาแดง ตาแดงกะทันหัน บ่าวไก่ก็เลยตกใจ เช้านี้ตกใจก็เลยตัดสินใจหยุดงาน หยุดงานมื้อนี้ แล้วก็พาน้องมาหาหมอ หรือว่ามาตรวจวัดสายตาอีกรอบหนึ่ง ก่อนเวลานัดก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย กะส่วงมกส่วงใจพี่น้องเอ้ย หลังจากได้หมอเพิ่นอธิบาย หรือว่าหมอเพิ่นแนะนำให้ แล้วก็บอกอาการว่าบ่เป็นหยังหลาย เพิ่นว่าเกิดอาการตาติดเชื้อหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่ถอดออกดู แสบตาบ่เวลาถอดแว่นออก
บ่ได้แสบปานใด
บ่ได้แสบปานใด ลองถอดตา ลองถอดออกดู ถอดออก ให้เพิ่นเบิ่งดู ตาเป็นจั่งใด นี่นะครับ อาการตาสิตาออก อาการตาแดงๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เนาะ อาการตาแดงหน่อยหนึ่ง แม่น ข้างนี้ก็อาการตาแดงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็ตาแดงข้างขวา บางหั้นเป็นข้างซ้าย บาดนี้สิมาเป็นข้างขวาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง อาการหลังการผ่าตัดของน้องน้ำ บ่าวไก่ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเป็นยาม เป็นช่วง เป็นช่วงเด้อ เดี๋ยววันที่ 5 หมอเพิ่นนัดใหม่อีกรอบหนึ่ง บ่าวไก่ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไก่ขอฝากคลิปนี้เด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสองคนพ่อลูกนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาคือเก่า นั่งแท็กซี่มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> หมด 900
เบิดส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย ไปกลับก็ 1,000 กว่าบาท กะค่าหมอก็บ่ปานใด เพราะว่าเร่งรีบ เป็นห่วงดวงตาลูกหลายพี่น้องเอ้ย ตกใจ มื้อเช้านี่ก็ตกใจแฮง เพิ่นมาเพิ่นก็นั่งน้ำตาไหล เพิ่นว่าเพิ่นปวดตาแฮง แล้วก็พอมาเบิ่งตาก็ตาแดง ตาแดงแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย อาการก็ถือว่าส่วงมกส่วงใจแหละพี่น้อง หมอเพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังหลาย เกิดอาการติดเชื้อหน่อยหนึ่งเนาะ เกิดอาการติดเชื้อหน่อยหนึ่งเท่านั้น
น้องน้ำก็อยากนอนแหละ
น้องน้ำก็อยากนอนนะ มื้อเช้าเพิ่นตกใจ เพิ่นตื่นขึ้นมาไปส่องกระจกเบิ่งตาเจ้าของนั่งไห้บาดนี้ ว่าปวดตาแฮง เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ ให้เป็นกำลังใจเฮาสองคนพ่อลูกเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เฮาสองคนเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา ให้บ่าวไก่กับลูกผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปต่อได้ ไปต่อได้พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้มักก็ได้ ถูกใจก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเป็นใย ที่ถามข่าวเข้ามาพี่น้อง อาการน้องน้ำก็ผิดปกติหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาหาหมอให้รวดเร็วทันใจพี่น้อง บ่าวไก่สิบ่ปล่อยให้ผ่านไป 2-3 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงลูกหลาย แล้วก็ เอาพี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้สนับสนุนเฮาสองคนก็อย่าลืมกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สบายดี สบายดี